BabyThree ของเราเป็นไซอิ๋วนั่นเองค่ะวู้ฮู้ ทุกคนมันปูดอ่ะเห็นไหมในกล้องอ่ะ
เห็นว่ามันปูดขึ้นมา มันเป็นปูดที่กดไม่ลง
โอ้ ปูดเลยอ่ะเนี่ย
เปิดเลย
ห้ามขำห้ามขำอุ้ยตัวใหญ่มากทุกคนดูถุงดิถุงใหญ่มาก
เปิดเลย แต่ข้างล่างมันเหมือนมีฐานนะ
ไม่มองไม่มองไม่มอง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
จริงฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของจุ๊บแจงทุกคนเลยนะคะหลังจากที่เราห่างหายไปนานนานไหมนะก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะกับวงการกล่องสุ่มกล่องจุ่มต่างๆทั้งหลายเนี่ยคือรอบนี้เนี่ยแจงก็กลับมาอีกแล้วนะคะและเห็นอยู่แบบนี้นั้นก็คือเราก็มาเปิดกล่องสุ่มกันนั่นแหละทุกคนก็คงจะเห็นหน้าปกแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าแจงจะเปิดกล่องสุ่มอะไรรอบนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นน้อง BabyThree นั่นเองค่ะและเป็น BabyThree ที่ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมันจะ work ไหมนะถ้าสมมติเอากล่องสุ่ม BabyThree อันนี้มาเปิดสรุปแล้วคือแต่ละร้านที่แจงทักไปก็คือเขาก็จะบอกว่าหมดค่ะคือขายดีเวอร์นะคะสำหรับ BabyThree รอบนี้นะคะแจงได้มาแล้วทั้งหมด2บล็อกด้วยกัน1คือของแจงและ2คือของปรางนั่นเองค่ะไม่แน่ใจว่าเด็กสมัยนี้รู้จักคำว่าไซอิ๋วหรือเปล่าเพราะว่ารอบนี้นั้น BabyThree ของเราเป็นไซอิ๋วนั่นเองค่ะวู้ฮู้ ตัวละครไซอิ๋วที่เด่นๆเนี่ยก็จะมีซุนหงอคงเนาะที่เด่นเลยแล้วก็มีพระถังซัมจั๋งนะคะแล้วก็มีอะไรนะตือโป๊ยไก่ใช่ไหม
ใช่
มีตือโป๊ยไก่ด้วย
อันนี้บูลลี่ปะเนี่ย
<laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่แต่จะบอกว่า
ครับ
เด็กๆต้องรู้จักเพราะว่าหงอคงมันมีเกม
อ๋อวูคอง
ถูกต้อง
มีวูคองด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะหน้าตาเขาจะเป็นยังไง นี่ ทาดา และนี่นะคะก็คือ BabyThree ซุนหงอคงเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องอะไรนะ
ไซอิ๋ว
BabyThree ไซอิ๋วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนเลยดีกว่านะคะก่อนที่เราจะไปสังเกตกันเพราะว่า มันมีซีนอะแล้วมันชอบสะท้อนไงถ้าที่ทุกคนเห็นนะคะหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีตัวของซุนหงอคงนะคะมีมงคลแล้วก็ถือไม้ด้วยกล่องเขาจะออกแนวจีนๆหน่อยนะมีเมฆจีนด้วยอะแล้วก็จะมีแบบเป็นกล่องสีเหลืองนะคะทุกคนส่วนตัวของน้องเนี่ยจะมีทั้งหมด8ตัวด้วยกันพร้อมกับอีก1 secret ใจไม่แน่ใจว่า secret นั้นจะเป็นตัวอะไร ถ้าได้ก็จะได้เห็นนะคะถ้าไม่ได้ก็ตามนั่นแหละก็ไม่เห็นเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูละกันน่ารักไหมดูดิเอาจริงกล่องนี้เจนไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่พอบอกว่ามาปุ๊บเจนซื้อเลยเพราะว่าตอนแรกเจนไปรอ 400% V2 อยู่แต่ว่าก็ใกล้มาแล้วรอดูนะคะทุกคน มาครับผมเปิดเลยละกันนี่ อุ้ย กล่องสีสดใสมาก
อุ้ยแต่มันมีนูน
อันไหนนูน เฮ้ยอันนี้นูนอยู่นะ ว้าย มาค่ะเราเริ่มต้นจากกล่องนี้กันเลยดีกว่าแต่เอาจริงๆนูนอ่ะไม่ซีเรียสเท่าไหร่หรอกเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่ามันมีตัวให้นูนอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนดู มันก็จะมีทางแจงอ่านไม่ออกอ่ะมันมีพลังของซัมจั๋งไซอิ๋วตือเป๊ยก่ายอ่ะ3ตัวบนนะคะนอกนั้นก็คือไม่รู้จักแต่ตัวที่6นี่คืออาหมวยอันนี้น่ารักนะแจงชอบตัวเนี้ย
อาหมวยนี่คะ
อาหมวยน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็จะมีเหมือนเป็น
มันไม่ใช่อาหมวย
อะไรอ่ะ
มันมีชื่อนาจา
อ๋อเป็นนาจา
อ่า
อ๋อเป็นนาจา ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูอ่ะ
ลูกคนจีนปะเนี่ย
ตัวคนจีนนี่ดูกันแบบเต็มๆเลยตัวก็จะมีประมาณนี้นะคะแต่ว่าตัวที่เขามีหมวกอ่ะยื่นออกมาแจงว่าก็น่าจะเป็นพวก ตัวอื่นก็เป็นได้แหละคงไม่จำเป็นจะเป็นต้องตัวนี้หรอก ที่มันนูนอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะคะมาค่ะเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลยดีกว่านะคะ ดูซิว่ากล่องแรกนั้นเราจะได้เป็นตัวอะไร ตัวแรกของเรานะคะทุกคนนี่ตื่นเต้นให้ดูก่อนนะอุ้ยถุงรอบนี้เขาทำมาดีนะคะมีทั้งลูกท้อน้ำเต้านะคะแล้วก็จะมีซุนหงอคงด้วยถุงน่ารักมากนะคะรอบนี้ถุงเขาทำมาแบบเป็นลายเล็กๆๆๆแบบนี้เนาะปกติเขาจะทำอะไรบึ้งลายใหญ่เลยส่วนข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะคะก็เป็นแบบนี้นี่ มาค่ะเราจะมาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวแรกนั้นเราจะได้เป็นตัวอะไรแจ้งว่าตัวนี้ถ้าเราไม่ผิดเฮ้ยอันนี้ไม่ได้คำเลยอะหุยขนนุ่มมากว้าวขนนุ่มขนาดนี้ตัวอะไรกันนะหนึ่งอุ้ยมีหู น่าจะเป็นตัวกวางปะ เฮ้ยแต่มีหูหลายตัวอยู่ดูก่อนละกันหนึ่งสอง หุยกลิ่นหอมเหมือนพีชค่ะกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นพีชเลยนะคะแล้วก็ตัวนุ่มมากตัวน้องจะเป็นสีเหลืองนะคะนี่แล้วก็คือแบบมีชุดใส่ด้วยอันนี้คือม้ายูนิคอร์นเหรอคืออะไรคือทุกคนดูตรงเขานะ
ไหนขอดูหน่อย ใช่
ตรงเขาเขาจะมีกากเพชรเห็นปะกากเพชรวุ้งวิบถ้าใครรู้ว่าตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะพิมพ์มาบอกด้วยนะคะว่าตัวที่หนึ่งคือชื่ออันนี้นะพี่เพราะว่าเอาจริงๆแจงไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะคะดูตั้งแต่เด็กแล้วแหละพอโตมามันก็ลืมบ้างไงหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบกากเพชรวิงวับนะคะแล้วก็จะเป็นอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นลายของหัวกะโหลกนะคะแจงได้ตาโกรธมานะสำหรับตัวนี้แต่ว่าขนของ Baby Three รอบนี้เนี่ยแจงต้องบอกตรงๆนะคะว่าเขาทำมาดีนะขนนุ่มฟูนะคะแล้วก็หน้าไม่เบี้ยวด้วยโอเคอยู่อะแล้วก็ชุดเนี่ยไม่ได้กะโหลกกะลานะคะทุกคนชุดเขาทำมาดีนะตรงนี้ก็คือแบบเย็บสองด้านเลยเห็นปะ ชุดโอเคเลยแหละ อันนี้ก็คือตัวแรกที่แจงได้มานะคะน่ารักมากแจงจะบอกว่าแขนไม่มีเดี๋ยวนะแขนไม่มีแกนแขนหักไม่ได้นะคะแขนขาหักไม่ได้เป็นตุ๊กตาเลยซึ่งชุดของน้องเนี่ยกางเกงถอดได้อย่างเดียวค่ะเสื้อถอดไม่ได้ครับผม นี่เราต้องจัดทรงเขานิดนึงเขาจะเป็นแบบนี้ เหมือนแบบลูกเสือเลยตอนนี้ น่ารักอยู่นะใช้ได้เลย
เหมือนชุดคล้ายลูกเสืออยู่
ตัวที่สอง ตัวที่สองจะได้อะไรดีนะ2 ใน 8เหลืออีกตั้ง6กล่องเนี่ย ยังได้อยู่อึ๊บ เอ๊ะไม่เห็นการ์ด มาแต่ขออนุญาตลองคำฮะ
เฮ้ย มันเห็นอ่ะ
ไม่เห็น
ในกล้องเห็น
หรอ
ฉลับนิดนึง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ แจงขอลองคำแล้วกันว่าแบบจะเดาถูกไหมถ้าเห็นแล้วก็ เงียบเงียบไว้ก่อน คิดว่าน่าจะเป็น ตัวที่มีมงคล อย่าง ซุนหงอคง หรือเอ้ยอุ้ยมีหางหงอคง แต่ว่าหงอคงดิหนึ่งสองสามนั่นไงใครว่าหมูอุ้ย สวยนะเนี่ยเฮ้ย
ขนเขาเนียนมากนะ
แต่ว่างานเขาดีนะ อันนี้คือขนนุ่มมากนะคะ ตัวที่แจงได้ตัวที่2นะคือน้องซุนหงอคงหน้าไฟค่ะ ตาใหม่ด้วย เป็นตาลายอะไรนะลายไฟน่าจะลายไฟตาใหม่นะคะนี่ตาใหม่แล้วเป็นซุนหงอคงที่ขนนิ่มมากขนสีน้ำตาลโดดเด่นด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะมีมงคลของเขาเองด้วยนะคะ ทุกคนชุดเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นลายเสือตามแบบฉบับของซุนหงอคงเลย แล้วก็มีผ้าพันคอสีน้ำเงินด้วยนะคะ ตัวผ้าพันคอเนี่ยเย็บติดนะ แกะไม่ได้นะคะ ตัวนี้แกะไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังของเขาเป็นกระบองนะคะ เพราะว่าซุนหงอคงเนี่ยเขาใช้ขนดึงออกมาใช่ไหม แล้วก็เป็นกระบองใหญ่ เรื่องเดียวกันปะ
ไม่ใช่ อันนั้นน่ะคือเขาเก็บมันสามารถย่อเป็นเล็กๆได้
อ๋อ ก็คือเก็บกระบองเป็นเล็กๆ
ใช่เขาไม่ได้เอาขนมาเป็นกระบองขนเขาเอามาเป็นร่างเขาอีกคนอีกทีหนึ่ง
อ่ะอันนี้ก็คือเซียนของไซอิ๋วตัวจริง ยังไม่ค่อยได้ดูอ่ะ แต่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่จับเจอหูเนี่ยก็ตรงนี้เลย นี่ แล้วก็ปากอุด้วยนะคะ แบบ นี่เลย อ่ะ ตัวที่2ผ่านไป เดี๋ยวจะให้ดูการ์ดสักนิดนึง นี่การ์ดของเขานะคะ น่ารักมากเลยสำหรับน้องหงอคงของเรานะคะผม ตัวที่3ดูสิ ตัวที่3นั้นเราจะได้เป็นอะไร จริงๆ BabyThree อ่ะ บางคอลเลกชันอ่ะพูดตรงๆนะคะว่าเราคำกล่องเราก็รู้แล้วว่า secret โดยเฉพาะคอลเลกชันแมว ตัวใหญ่มากอันนั้นอะแจงที่ได้ super secret มานี่ก็คือแบบ อึ้งอยู่ อันนี้น่าจะเป็นพระถังซัมจั๋ง ไม่แน่ 1 2 3 ไม่ใช่เลยพระถังซัมจั๋งตรงไหน
ถูกไปกาย
ตือโป๊ยไก่อุ้ยเดี๋ยวนะ แกตาจีนมากอันเนี้ย แล้วคือหน้าตือโป๊ยไก่เป็นแบบเป็นหมูอะแล้วตือโป๊ยไก่โคตรน่ารักอะทุกคนดูพุงดิ คือพุงแบบเขาพุงแลบออกมาด้วยอะเขาทำได้ดีนะคะ ตือโป๊ยไก่ดู น่ารักมาก แล้วก็ใส่หมวกด้วยนะคะ ตอนแรกจะจับเป็นหัวผ้าๆไง แต่ก็เลยแบบงงอะไรวะอันนี้อะไรเงี้ย ก็ตือโป๊ยไก่แหละ ก็น่ารักอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขามีจมูกหมู แต่ไม่มีตานะคะ หมวกก็แกะออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเย็บติด แต่แจงก็พยายามแบบไปแหวกมัน พอเย็บตรงนี้ เย็บตรงนี้ แล้วก็เย็บข้างหลังด้วยนะคะ ลืมบอกไปเลยว่าคอลเลคชันทุกตัวเนี่ยเป็นพวงกุญแจนะคะ สะดือของตัวโป๊ยไก่มีกากบาทด้วย เป็นสะดือจุ่นนะคะผม แล้วก็ เสื้ออะของตัวโป๊ยไก่ถอดออกได้ เสื้อถอดออกได้นะคะ แต่กางเกงก็ถอดออกได้ แต่อย่าถอดเลยมันใส่ยาก ตาของเขาก็เป็นตาใหม่นะคะ เป็นตาจีนหน้าเป็นรูปเขาเลย หน้าเป็นรูปตัวโป๊ยไก่นะคะ แล้วก็จะเป็นแก้มท้อ น่ารักมาก กล่องที่4ค่ะ กล่องที่4เราจะได้เป็น ตัวเอียง แต่ว่าอันนี้ตัวเล็กๆนะคะ ไม่น่าปูดเท่าไหร่ ลองดูสิ โห ชัด แจงจับเจอเขา แล้วเขาจะไม่เป็นตัวอื่นเลยทุกคนดูตัวอะไรมีเขา แจงจับเจอเขา ที่เป็นเขาแหลม ไม่ใช่เขากวางนะคะ เขาแหลม แจงว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ เป็นเขาแหลม น่าจะเป็นควาย คือเขาเป็นควายหรือวัว ขอโทษแจงไม่รู้จริงๆ
เขาเป็นวัว
เอาวัวหนึ่งสอง นั่นไงชัดเอ้ยทุกคนอันนี้สวยอ่ะ
เหมือนแมงสาบเลยอะ
ไม่เหมือนอันนี้สวยมากเห็นไหมตาที่แจงได้นะคะเป็นตากลิ้งนะครับแล้วก็หน้าเป็นหัวกะโหลกกับอีกฝั่งหนึ่งเป็นลายเมฆนะคะนี่น่ารักมากๆเลยแล้วเขาก็แบบมีใส่ชุดด้วยนะหมวกตรงนี้เนี่ย เขาจะเป็นแบบขนนะคะเป็นขนสีขาวแล้วก็จะเป็นหมวกแบบตามแบบฉบับของเขาส่วนผ้าพันคอตรงนี้แกะออกได้นะคะคือมันไม่ใช่ผ้าแบบกิ้งกองอ่ะมันเป็นผ้าที่แบบเขาเย็บแบบ เย็บสองด้านอ่ะให้มันเป็นผ้าแบบนี้เพราะปกติอ่ะ BabyThree บางคอลเลกชันอ่ะผ้าที่เขาใส่อ่ะจะเป็นผ้าแบบอ่ะถ้าอย่างเงี้ยเปรียบเทียบกันเลยเนี่ยผ้าแบบนี้คือผ้าบางนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยผ้าคลุมของเขาอ่ะจะไม่เหมือนตัวอื่นแล้วตัวนี้ออกมาเท่มากตัวของเขาจะสีเหลืองแต่ไม่ใช่เหลืองแบบเหลืองขนาดนั้นน่าจะเป็นเหลืองอมส้มนะคะเข็มขัดของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวเป็นขนเหมือนกันนะแล้วก็กางเกงก็คือกางเกงปกตินะคะคือแจงมองว่าคอลเลกชันของไซอิ๋วอะทำออกมาได้ดีนะแจงลืมบอกไปเลยว่าทาง box แจงเอามาประมาณ 3,000 ตอนคือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะเขาออกมามันแพงเพราะว่าแจงไปเอารอบเครื่องบินก็คือเอาวันแรกที่เข้าไทยเลยนะคะก็ประมาณ 3,000 แต่พอมาจับตัวของน้องดูอะรู้สึกว่าหลายๆตัวที่ออกมาเขาไม่ได้แย่นะคะดีเลยแหละมาครับกล่องต่อไปกล่องที่ เท่าไหร่หรอ
ห้า
5 <laughs> เปิดจนไม่ได้นับอะกล่องที่5วิอันนี้ตัวใหญ่แฮะ อะไรอะตัวใหญ่จัง โอ้ตัวใหญ่อะ อันนี้น่าจะเป็นสุดหงอคงตัวสีฟ้า
มันมีซึ่งหงอคงตัวสีฟ้าด้วยเหรอ
เขาไม่ได้ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะตัวนั้นแหละ ใช่ไหมเรามาดูกัน1 2คือน่ารักมากทุกคนดูดิขนของน้องตรงนี้ก็คือเป็นสีปกติใช่ไหมแต่ข้างล่างเนี่ยที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยสีดำๆเนี่ยคือหนวดของเขานะคะแจงจะบอกเลยว่าขน2 layer ทั้งบนและล่างแตกต่างกันทุกคนดูไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะคะแต่ข้างบนเนี่ยจะเป็นขนแบบละเอียดละเอียดเนียนๆนุ่มๆแต่ตรงนี้ก็คือจะแบบขนยาวหน่อยนะคะแล้วก็ดูแบบ หนวดๆอะเปียกๆนิดนึงคอของเขานะคะมีลูกประคำซึ่งลูกประคำนั้นสามารถถอดออกได้นะคะนี่ ถอดได้นะครับ
แล้วใส่มือได้ไหม
ใส่ได้
ขโมยเลย
<laughs> แล้วน้องใช้อะไรก่อน เอาจริงอะแจงว่าถ้าสมมติว่าเขาใช้ผ้าที่มันเป็นผ้ามัน เหมือนซุนหงอคงเนี่ยอะซุนหงอคงใช้ผ้ามันทุกคนสังเกตดูนะ ผ้ามันแต่อันนี้ คือผ้าลิเกมาก เป็นผ้าแบบกากเพชรอะแบบดูลิเกอะ
อุ้ย
แจงไม่ชอบเอาจริงแจงไม่ชอบตรงนี้แต่อย่างอื่นแจงชอบหมดไม่ว่าจะเป็นลูกประคำที่คอนะคะแล้วก็ชุดถอดไม่ได้เหมือนกันนะตัวเนี้ยกางเกงถอดออกได้เสื้อถอดออกไม่ได้จ้า
หรือ
ตารอบนี้จะได้ตาร้องไห้นะคะยังไม่ใช่ตาพิเศษแต่ว่าได้หน้าใหม่เป็นหน้าลูกท้อแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นก้อนเมฆแบบลมๆแบบจีนนะคะนี่ ตัวที่6เรายังไม่ได้อะไรนะ เรายังมีไม่ได้เป็นน้องนาจาเนาะ
ฝรั่งทำจัง
พระท่านสมจัก
ที่คือไม่ได้นะคิดไม่ออก
แล้วก็มังกร มาดูกันค่ะ โอเค
ขอให้เป็นมังกร
จับตัวนี้จับตัวนี้ รู้เลยปะ
รู้เลย ฝั่งนี้มีไหม อ่ะรู้เลย
ตัวอะไร
นาจา
<laughs> แล้วตัวนี้คือนาจา ไม่ต้องเดาให้ยากเลย1 2 3อุ๊ยทุกคนนาจาน่ารักมาก นาจาน่ารักมากๆอันนี้แจงพูดเลยว่านาจาน่ารักมากนะคะคือน้องนาจาเนี่ยเขาจะใส่แบบเป็นที่คาดหัวตรงนี้นะคะที่คาดหัวแอโรบิก <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะที่คาดหัวแบบเนี้ยเขาจะใส่นะคะแล้วที่คาดหัวเขาเป็นจุดสีส้มด้วยนะแล้วตัวของเขาเนี่ยจะสีส้มทั้งหมดเลยนะคะขนเนียนละเอียดแล้วก็จะมีจุกอมวยอยู่2อันข้างบนหัวนี่น่ารักมากแล้วชุดของน้องนาจาเนี่ยเป็นชุดที่สามารถถอดออกได้ด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเขามีแบบผ้าเตี่ยวเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นโบข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้น่ารักอ่ะแล้วอาวุธของเขาเนี่ยจะเป็นห่วงฮูลาฮูป
ไม่ใช่เขาเย็บติดไหม
ไม่ติดเราสามารถเอาออกได้
เพราะว่ามันก็มีสิทธิ์หายนะต้องระวัง
ใช่ต้องระวังนะคะอันนี้แล้วก็หน้าของน้องนาจาเป็นตาร้องไห้นะคะแก้มเป็นลูกท้อแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปลมค่ะแต่ว่าไม่ควรพลาดนะสายอมวยน่ารักอ่ะแล้วก็เขาจะมีการมาให้ด้วยแจงก็ว่าอยู่ว่ามันทำไมมีเสียงกุ้งกิ้งหรือว่าอะไรเป็นห่วงนาจานี่ น่ารักมากครับผมกล่องที่7ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรนะถ้าให้แจงเดาน่าจะเป็นมังกรไม่รู้อ่ะ
คืออยากให้ดูกล่องนี้มาก ลองดูกล่องนี้ดิ
อ่ะกล่องนี้คือกล่องสุดท้ายตรงเนี้ยคือมันปูดมากแล้วมันปูดแบบ ทุกคนมันปูดอ่ะเห็นไหมในกล้องอ่ะ
เห็นว่ามันปูดขึ้นมา มันเป็นปูดที่กดไม่ลง
โอ้ โอ้ปูดเลยอ่ะเนี้ยเหมือนมีอะไรแบบอยู่บนหัว
ถ้าอันเนี้ยมังกร
เหมือนเงาหรือเปล่าเฮ้ย
ถ้าอันเนี้ยมังกรคืออันเนี้ยมีสิทธิ์
ลุ้น เอาละครับผมดูซิว่าตัวนี้คืออะไรนะ เฮ้ยอันนี้มีเขาพี่รัน
จริง
แล้วเราจับตัวดิอะนะ
เฮ้ยแต่มันต้องเขาใหญ่หรือเปล่า
ไม่รู้ อ่ะลองแกะดูแล้วกันนะเพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกาเสียเวลา
เวลา บุกดี7 ปีอะ
<laughs> ไม่ใช่อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ มังกร อันนี้มังกร1 2
เฮ้ย
มังกร เฮ้ยตาใหม่นี่ลายตาเป็นแบบว่าภูเขาเหมือนแบบ นภาอันกว้างใหญ่อ่ะมีเขาจงเขาจีนอะไรอย่างเงี้ยคือดูดีมา ตาสวยมาก ตาพิเศษนะคะรอบนี้
เฮ้ยแต่คือในกล้องอะมันเห็นไม่ชัด แต่ของจริงอะคือรายละเอียดในตาเยอะมาก
ใช่รายละเอียดดีมากนะคะ ขอบตาเขาสังเกตป่ะขอบตาเขาจะเป็นสีฟ้าด้วยตามลาย แล้วก็หน้าของเขาเนี่ยจะเป็นวิงวิงก้อนเมฆนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นหัวกะโหลก และชุดของเขาว่าโดดเด่นนะ เพราะว่าชุดเขาว่าแบบกับ สีของเขาอ่ะมันค่อนข้างขับกัน สีออกครีม ชุดออกขาว แล้วก็ผ้าพันคอแดง ตัวนี้ทำออกมาดีมาก เห็นแล้วแบบ happy นะคะ อันนี้สวยมากๆเลยนะ นี่ การ์ดของเขานะคะจะเป็นอันนี้ ตอนแรกนึกว่าสีเขียวไม่ใช่นะคะ สีครีม
เป็นการเปิดประเดิมของปีหรือเปล่า
ว่า มันก็อาจจะเป็นพระถังซัมจั๋งหรือเปล่าพระถังซัมจั๋งเขาอาจจะแบบว่าผมใหญ่หรือเปล่าอ่ะทุกคนดูพระถังซัมจั๋งนะเขาจะมีมงกุฎแบบนี้เห็นไหมเห็นมงกุฎไหม
เออว่ะ
มงกุฎเขาอาจจะใหญ่ก็ได้นะคะเขาก็เลยแบบปูดออกมาขนาดนี้
ก็มีสิทธิ์
ปูดกดไม่ลงอ่ะก็อาจจะใหญ่หรือเปล่าเอางี้ดีกว่า
ไม่คำ
แจงจะไม่คลำแต่ให้เพื่อนๆพิมพ์มาบอกว่า ตัวที่แจงได้จะเป็น secret หรือเปล่า ถ้าใครคิดว่าได้ secret ให้พิมพ์คำว่า secret มานะคะก่อนที่แจงจะเปิดกล่องนี้ต่อพิมพ์มาหรือยังให้เวลา3 2 1หมดเวลาแล้วนะอย่าโกงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากล่องนี้จะเป็น secret หรือเปล่าเห็นปุดๆแบบนี้นี่แบบชอบจังเลยอะ มา
ต้องบอกว่า Secret Baby Three ส่วนใหญ่อะมันจะแน่นกล่อง
แต่อยากรู้ว่า secret อะคือตัวอะไรก่อนเปิดแป๊บนึงขออนุญาตหาก่อนอ๋อนี่ secret เป็นแบบนี้จ้า นั่งอยู่บนใบบัวเลยค่ะทุกคนนี่ secret ค่ะ
อ่า ถือว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิม
น่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันแต่ว่าห้ามคลำใช่ไหมไม่คลำไม่เห็นไม่คลำว้าย
เปิดเลย
ห้ามคลำห้ามคลำอุ้ยตัวใหญ่มากทุกคนดูถุงดิถุงใหญ่มาก
เปิดเลย แต่ข้างล่างมันเหมือนมีฐานนะ
อาจจะไม่คลำนะคะจะให้ดูก่อนนี่ secret ไม่ secret นะเราจะมาลุ้นกันนะคะไม่จับไม่คลำด้วยเอาดิฮึบ ไม่มองไม่มองไม่มอง
หนึ่ง
หนึ่งสองสามว้าว
สองสาม
secret Secret แตกอีกแล้ว ทุกคนเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่มีฐานเป็นดอกบัวนะคะแล้วคือตาของเขาเนี่ยเป็นตาใหม่ด้วยนะคะตัวสีชมพูน่ารักมากเลยแล้วก็จะมีเหมือนเป็นจุดแต้มนะคะจุดแต้มตรงข้างบนหัวด้วยประเด็นคือข้างบนเนี่ยเขาก็จะมีหมวกคืออะไรดอกไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ที่แบบว้าวเลยนะคือตรงคอของท่านน่ะมีสร้อยนี่เห็นไหมจะมีสายสร้อยอยู่ตรงกลางด้วยนี่จะสวยมากนะคะสร้อยสามารถแกะออกได้เพราะเป็นยางยืดนะคะเสื้อถอดไม่ได้นะคะเสื้อฟิกมาพอดีตัวเลยแล้วก็ปักอุหน้าลายไฟครับผมตาก็ไฟแต่ประเด็นคือ ผ้าสวยมาก ผ้าสวยมาก นี่เฮ้ย secret แตกแล้วค่ะไซอิ๋วโอ้โหบล็อกแรกของปีเปิดได้ secret แล้วครับผมอันนี้คือการ์ดของเจ้าแม่กวนอิมนะคะนี่ <laughs> บล็อกแรกมาแล้วค่ะแสดงว่าปีนี้ทั้งปีจะต้องดวงดีแน่นอนนะคะ ดีใจอ่ะ สวยไหมสวยมากนะให้ดูข้างหลังด้วยอะ สวยมาก ทำดีเวอร์ทำถึงมากคุณนะ secret ของเรา และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของ Baby Three ไซอิ๋วนั่นเองค่ะและเจก็ได้ตัว Secret และตัวที่เจไม่ได้ก็คือพระถังซัมจั๋งนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อกันของน้องปางนะคะคือเจก็เอาของน้องปางมาไม่แน่อาจจะมี Secret อีกสักตัวหนึ่งก็ได้กับคำว่า Baby Three ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะเราจะได้กดมาดูได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันเลยนะคะเอาเป็นว่า Baby Three เนี่ยยังมีคอลเลคชันใหม่ๆออกมาอีกเยอะ มากๆนะคะสำหรับแจงที่แบบว่าไปนั่งดูไทม์ไลน์ที่เขากำลังจะออกมามีเยอะมากใครอยากให้เปิดอะไรและไม่อยากพลาดอย่าลืมกดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะทุกคนที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์มานะว่าอยากให้เปิด Baby Three หรือว่าเป็นกล่องสุ่มตัวไหนหรือเปล่าแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย